จอตัวนี้นะครับใน rate ราคาเนี้ยคือดีมากๆนะครับ Entertainment เนี่ยต้องบอกเลยว่า Realme GT เนี่ยเกือบจะดีแล้วก็เลนส์ตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ macro นะครับ2ล้านพิกเซล 2 ล้านพิกเซล เลนส์หลักเนี่ย64 ล้านพิกเซล โอ้โห ขอตบมือเลยนะครับ ทำงานได้ดีมาก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับการรีวิวเต็มนะครับของเจ้า Realme GT Master Edition นะครับก็เป็นโทรศัพท์รุ่นล่าสุดที่ Realme เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปนะครับก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับคือเอาจริงๆเครื่องนี้ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วผมก็ใช้งานสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะนะครับแล้วก็มารีวิวในวันนี้นะครับเพื่อที่จะบอกข้อดีแล้วก็ข้อด้อยให้เพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนจะไปเริ่มรีวิวนะครับผมขอฝากช่องทางการติดตามของช่องเรานะครับทั้ง YouTube Facebook นะครับแล้วก็ Instagram นะครับโดย Instagram เนี่ยเพิ่งเปิดนะครับก็ฝากไป follower กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่เล่น Instagram นะครับในนั้นก็จะมีพวกคลิปรีวิวหรือโพสต์รูปภาพต่างๆนะครับก็จะเน้นไปที่ Instagram นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มรีวิวทีละจุดเหมือนเช่นเคยนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับเริ่มกันที่เรื่องแรกครับเรื่องของ Body และการจับถือนะครับสำหรับ Body และการจับถือของเจ้า Realme GT Master เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่จับถือแล้วดีมากๆนะครับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่180 กรัมนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับคือดีไซน์เนี่ยดีมากๆนะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจนะครับฝาหลังเนี่ยจากกระเป๋าเดินทางนะครับก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโดยสีที่เราได้มารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นสี Voyager Grey นะครับโดยการออกแบบเนี่ยจะออกแบบโดยคุณฟุกะซาวะนะครับเป็นคนออกแบบ Realme เครื่องนี้นะครับโดยคุณฟุกะซาวะเนี่ยจะเป็นนักออกแบบชาวญี่ปุ่นนะครับที่ Realme เนี่ยไป collab ด้วยนะครับก็การดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้าง unique จากรุ่นอื่นๆมากและมันก็เป็นอะไรที่ดูพรีเมียมมากเช่นเดียวกันนะครับคือเอาจริงๆนะตอนผมเห็นรูปเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีไซน์มันแปลกๆว่ะอะไรเงี้ยแต่พอจับเครื่องจริงแล้วเนี่ยโอ้โหความรู้สึกแบบเฮ้ยมันหรูอ่ะมันพรีเมียมนะครับเพราะว่าวัสดุที่เขาเอามาทำด้านหลังเนี่ยมันเป็นวัสดุแบบvegan leather นะครับก็คือเหมือนเป็นหนังนะครับกึ่งๆจะเป็นหนังเทียมนั่นแหละนะครับก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียวนะครับใน rate ราคานี้นะครับส่วนงานประกอบนะครับต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหรูหรานะครับเช่นเดียวกันนะครับงานประกอบเนี่ยเนี้ยบมากๆนะครับคือรู้เลยว่า Realme เขาตั้งใจทำเครื่องนี้จริงๆนะครับพอจับถือแล้วเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะฝาหลังที่ ใช้แล้วแบบไม่อยากใส่เคสอ่ะไม่อยากใส่เคสจริงๆเพราะว่ามันแบบมันดูดีมากๆนะครับอยากให้เพื่อนๆไปลองจับที่ศูนย์บริการดูนะคือด้านหลังเนี่ยทำได้แบบยอดเยี่ยมจริงๆนะครับส่วนเรื่องถัดมานะครับเรามาพูดกันต่อเลยก็คือในเรื่องของจอแสดงผลนะครับจอแสดงผลของเจ้า Realme GT Master Edition นะครับมาพร้อมกับจอแสดงผลขนาด 6.43 นิ้วนะครับเป็นจอแบบ Super AMOLED 120 Hz นะครับแล้วก็มี Touch Sampling Rate อยู่ที่ 360 Hz นะครับ ไม่ธรรมดา <laughs> จอตัวนี้นะครับในเรทราคานี้คือดีมากๆนะครับคือถ้าฟังจากสเปคแล้วเนี่ยโอ้โหอาจจะดูเวอร์ดูอลังการนะครับแต่พอมาใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็ดีอ่ะมันดีตามที่เขาเคลมเลยคือจอตัวนี้เป็นจอตัวเดียวกันกับที่อยู่บน Realme GT นะครับรุ่นพี่ของเขาที่ราคาเกือบ 20,000 นะครับรุ่นนั้นแหละก็คือจอตัวเดียวกันเลยกับตัว Master Edition เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานต่างๆนะครับเหลือๆนะครับจอตัวนี้ครับสามารถเร่งความสว่างได้สูงสุดถึง 1,000 นิตนะครับการใช้งานกลางวันแดดจ้าๆเนี่ยเท่าที่ผมไปลองใช้งานมานะครับลองเอาไปนำทางนะครับด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ติดไว้หน้ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่กลางวันแจ้งๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเอาอยู่นะครับคือเราเนี่ยเห็นจอแบบชัดเจนนะครับไม่ต้องกลัวเลยใครที่ใช้งานกลางแดดบ่อยๆนะครับ Realme GT Master เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของการ Entertainment นะครับ Entertainment เนี่ยต้องบอกเลยว่า Realme GT เนี่ยเกือบจะดีแล้วนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่า1เลยจอเนี่ยดีมากๆนะครับจอเนี่ย10เต็ม10ในเรทราคานี้นะครับแต่ที่ผมพูดว่าเกือบจะดีเป็นเพราะว่าตัวลำโพงเนี่ยมันดันเป็นลำโพงเดี่ยวครับอันนี้ผมแบบเสียดายมากๆคือถ้า Realme ให้ลำโพงคู่มาเนี่ยมันจะ10เต็ม10เลยในเรื่องของงาน Entertainment นะครับแต่พอมันเป็นลำโพงเดี่ยวเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกเสียดายนะครับเพราะว่ามิติของเสียงต่างๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันสู้ลำโพงคู่ไม่ได้นะครับอันนี้ก็แจ้งไว้นะครับลำโพงเดี่ยวเนี่ยรายละเอียดเสียงมันไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่นะครับจะเป็นแนวในเรื่องของเสียงแหลมซะมากกว่านะฮะแต่ว่าถามว่าดังไหมดังนะครับแต่ก็สุดท้ายแล้วนะครับ Realme เขาก็ทดแทนนะครับด้วยแจ็คหูฟัง 3.5 ให้แทนนะครับใครที่ยังใช้หูฟัง 3.5 อยู่ก็ต้องบอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องของ Netflix นะครับตัวนี้ก็รองรับ Security ที่ L1 นะครับก็ใช้งานกันแบบเต็มที่กันไปเลยนะสำหรับในเรื่องของ Netflix ครับผมเรื่องถัดมาครับเรามาพูดถึงในเรื่องของ Performance กันต่อนะครับ Performance ของเจ้า Realme GT นั้นนะครับมาพร้อมกับ Android 11 นะครับครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน2นะครับทีนี้เรื่องของ CPU เนี่ยตัวนี้เป็นชิป CPU Snapdragon 778 5G ตัวแรกที่ช่องเราได้มารีวิวเลยนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัส Snapdragon ตัวนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นชิป Snapdragon ที่แรงน้องๆ Snapdragon 800 Series เลยนะครับแต่ข้อดีของมันคือ1ครับประหยัดพลังงานมากกว่านะครับ2มันร้อนน้อยกว่า Snapdragon 800 Series นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเจ้าชิปตระกูล 700 นะครับที่เขาพัฒนาขึ้นมาจนมันแบบใช้งานทั่วไปแบบเหลือๆแล้วนะครับแล้วมันเกินคำว่าใช้งานทั่วไปไปอีกนะครับคือมันเล่นเกมได้ดีมากๆเดี๋ยวอันนั้นเราค่อยไปพูดต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปกันก่อนนะครับ Snapdragon 778G นะครับ RAM 8 GB นะครับ ROM มีให้เลือก 2 ความจุนะครับ 128 กิกกับ 256 กิกะไบต์นะครับก็เท่าที่ใช้งานนะครับเอาแบบใช้งานทั่วไปกันก่อน คือใช้งานทั่วไปคือแบบเหลือมากๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่ CPU มันแรงนะครับบวกกับจอ 120 Hz พอใช้งานในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยทั้งเล่น Facebook Instagram Chrome อะไรก็แล้วแต่นะครับเล่นเนี่ยลื่นไหลแบบอย่างกับใช้ไดเกียวอะ <laughs> นะครับคือลื่นมากนะครับแล้วก็การสลับแอปไปมาต่างๆนะครับทำงานได้อย่าง smooth แล้วก็ลื่นไหลไม่มีอาการสะดุดหรือกระตุกให้เห็นเลยนะครับอันนี้คือต้องชมเลยว่าคือมันแบบมันแรงเหลือๆแล้วสำหรับโทรศัพท์ราคาหมื่นต้นๆในยุคนี้นะครับมันก็ใช้งานได้แบบโอเคแล้วนะครับทีนี้เรื่องของ IG Story นะครับสำหรับใครที่ฝากมานะครับก็จัดให้เหมือนเช่นเคยครับไปดูกัน
ทดสอบ IG Story ของ Realme GT Master นะครับ ก็คุณภาพได้ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องหน้านะ เดี๋ยวผมลองซูมเข้าซูมออกนะครับ Quality ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบ IG Story นะครับบน Realme GT Master เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราเพิ่มเติมโดยการใส่ ฟิลเตอร์เข้าไปนะครับ คุณภาพก็ได้ประมาณนี้นะ มีคนขอเข้ามานะครับ ก็จัดให้ครับผม ประมาณนี้ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ IG Story นะที่ว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะครับผมก็ลองทั้งการถ่าย IG Story แบบธรรมดาแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ไปด้วยนะครับเพราะว่ามีคนขอมาว่าเฮ้ยลองพี่ลองทำแบบใส่ฟิลเตอร์ให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะจ๊ะต่อมานะครับเรามาพูดต่อกันเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมของ Realme GT Master เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะสำหรับเกมนะครับเดี๋ยวผมขอพูดเกมแรกกันก่อนก็คือ PUBG Mobile นะครับ PUBG Mobile เนี่ยปรับภาพได้สูงสุดที่ระดับ HDR นะครับ frame rate เป็น Ultra นะครับก็เล่นเนี่ยลื่นนะครับไม่มีอาการกระตุกนะครับ frame rate เนี่ยอยู่ประมาณ 40 นะครับคือไม่ได้ถึงขั้นลื่นเท่า Snap 888 นะอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าโอเคแหละ performance มันอ่ะผมว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับพวก Snapdragon 855 นะครับคือการเล่นเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับดีคือเล่นเอาจริงๆเนี่ยมันลื่นเลยแหละนะครับยิ่งถ้าไม่อัดหน้าจอมันก็ลื่นขึ้นอีกนะครับคือ insert ที่ผมขึ้นให้เนี่ยมันจะเป็น insert ที่อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ frame rate มันก็จะ drop ลงมาจากที่มันควรจะเป็นนิดนึงนะครับประมาณนั้นสำหรับ PUBG ก็เล่นสบายๆนะครับชิลๆนะครับส่วน ROV นะครับอันนี้มีประเด็นเล็กน้อยนะครับคือเกม ROV เนี่ยมันยังไม่สามารถเปิดโหมด High Frame Rate กับเจ้า Realme GT Master ได้นะครับก็เล่นได้แค่ 30 frame rate นะครับแต่ก็เท่าที่เล่นเนี่ยมันก็เล่นได้เต็มที่แหละก็คือ 30 เฟรมถามว่าลื่นไหมมันไม่ลื่นอยู่แล้วนะครับ 30 เฟรมแต่ว่าคือ setting มันยังปรับไม่ได้ไง <laughs> ประเด็นอะ <laughs> คือ performance ของเครื่องเนี่ยมันยังไงมันก็ปรับได้อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตเดี๋ยวมีอัปเดตมีอะไรเดี๋ยวก็ปรับได้แน่นอน เพราะว่าชิปแรงขนาดนี้จะให้เล่น ROV 30 frame rate มันก็ดูแบบไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอนาคตเขาคงปรับนะครับสำหรับเกม ROV นะครับส่วนอีกหนึ่งเกมนะครับที่ขอพูดถึงหน่อยก็คือเกม Asphalt 9 นะครับก็ปรับภาพสุดทุกอย่างเนี่ยเท่าที่เล่นนะครับค่อนข้างลื่นนะครับอาจจะไม่ได้ลื่นแบบ smooth 60 เฟรมนะครับแต่ก็เล่นได้โอเคเลยคือภาพกราฟิกต่างๆ ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวก็ตาม insert ที่ขึ้นไว้นะครับสำหรับเกมต่างๆ ที่เราทดสอบกันในวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยพอใจแค่ไหนนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอามาเล่นเกมแบบทั่วๆไปอ่ะไม่ได้เป็นนัก cast เกมไม่ได้ไลฟ์เกมเนี่ยก็โอเคนะผมว่าใช้ได้สำหรับเครื่องนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเล่นเกมหนักจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่า Snapdragon 870 นะครับ888 พวกนี้ตอบโจทย์กว่าแน่นอนนะครับกับชิปตัวนี้ก่อนจะไปเรื่องกล้องนะครับผมขอฝาก benchmark ให้ดูอีกสักหน่อยละกันนะครับ benchmark เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับว่าแต่ละโปรแกรมเนี่ยได้ benchmark ไปเท่าไหร่ครับ เรื่องถัดมาครับเรามาพูดกันต่อถึงเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับกล้องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ Realme GT Master ค่อนข้างที่จะตั้งใจทำมากๆนะครับด้วยซอฟต์แวร์ที่จูนมาได้ดีแล้วล่ะนะครับคือซอฟต์แวร์วันนี้สำหรับผมผมคิดว่ามันนิ่งแล้วก็ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับคือรีดประสิทธิภาพกล้องได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับการเหลื่อมสีที่เคยเป็นตอน GT เนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับบนเจ้า GT Master ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับก่อนจะไปเริ่มให้ดูรูปนะครับผมขอพูดสเปคของกล้องสักหน่อยละกันนะครับกล้องหลังนะครับ3ตัวนะครับความละเอียดตัว main camera เนี่ยความละเอียด64ล้านนะครับ f 1.8 เลนส์นะครับแล้วก็ตัวที่2เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียด8ล้านนะครับ f 2.2 แล้วก็เลนส์ตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ macro นะครับ2ล้านพิกเซล 2 ล้านพิกเซล ก็เอาจริงๆนะครับว่าเลนส์ macro เนี่ยใส่มาเพื่อกิมมิคจริงๆนะครับใช้งานจริงไม่ได้นะครับอันนี้พูดตามตรงนะครับเราพูดกันแบบจริงๆเลยนะคือ2ล้านพิกเซลตัวเนี้ยคุณภาพคุณภาพค่อนข้างแย่นะครับคือใส่มาเพื่อให้มันมีเข้าใจปะแต่ถ้าการใช้งานจริงเนี่ยผมแนะนำว่าคุณ ซูม 2 เท่าจากเลนส์หลักเข้าไปเนี่ยเพื่อ close up แบบเนี่ยมันได้คุณภาพที่ดีกว่าการใช้เลนส์ macro 2 ล้านนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่อยากจะบอกนะครับอ่ะไม่ต้องพูดถึงเรื่องเลนส์ macro มาแล้วนะครับปล่อยมันไปเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องของเลนส์หลักกันดีกว่านะครับเลนส์หลักเนี่ย64 ล้านพิกเซลโอ้โหขอตบมือเลยนะครับ ทำงานได้ดีมากนะครับผมเอาไปเที่ยวเขาใหญ่มาเนี่ยลองไปถ่ายคนนะครับลองไปถ่ายแบบแนว portrait นะครับถ่ายวิวถ่ายอาหารต่างๆบอกเลยว่าโคตรเทพคือดีมากๆอ่ะคือ skin tone นะครับแจ่มมากนะครับการละลายหลังทำได้ค่อนข้างดีนะครับ HDR ในพื้นที่กว้างๆที่แสงจัดๆเนี่ยก็ทำงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide นะครับผมถึงบอกว่าซอฟต์แวร์ของ Realme GT รอบนี้มันจูนมาดีมากๆนะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือมือถือ Realme ที่ในราคา 13,000 ที่แบบเฮ้ยมันน่าซื้ออะถ้าคุณเป็นคนเน้นกล้องจริงๆผมว่ามันโอเคมากๆนะครับสำหรับกล้องหลังคือการเบลอขอบการตัดขอบต่างๆมันโอเคนะครับ Scene Optimize ก็ดีนะครับไม่ได้เร่งสีอาหารจนแบบเวอร์จัดอะไรเงี้ยมันยังคงใกล้เคียงกับความเป็นจริงอยู่นะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าโอเคมากๆสำหรับในเรื่องของกล้องหลังนะครับก็ตามภาพ insert ที่ผมขึ้นมาให้เลยคือรอบนี้ผมค่อนข้างประทับใจนะครับคือมันถ่ายดีกว่า Realme GT ตัว 20,000 ของค่ายมันอีกอ่ะเนี้ยก็สมแล้วล่ะที่ Realme เขาบอกว่าเขาเน้นในเรื่องของ Quality กล้องให้ดีขึ้นนะครับมันก็ดีขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่า ที่พูดมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อด้อยเลยนะครับ ข้อด้อยของกล้องหลังนะครับ เท่าที่ผมเจอนะคือกลางคืนเนี่ยไม่ค่อย work noise ค่อนข้างเยอะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเลนส์ตัว 64 ล้านเนี่ยเซนเซอร์รับภาพมันอาจจะไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็คือมันเป็นเซนเซอร์แบบ1ต่อ2อ่ะ มันก็ไม่ได้แบบใหญ่อะไรขนาดนั้น มันก็รับแสงได้ค่อนข้างน้อยกว่านะครับ มันก็เลยไม่ได้จัดการในเรื่องของ noise ได้ดีในเวลาการถ่ายกลางคืนนะครับ แต่ว่ากลางวันเนี่ยโอเคเลยผ่านนะครับ ส่วนคุณภาพของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าตัวนี้นะครับความละเอียด 32 ล้านนะครับ ก็อัปเกรดขึ้นมาจาก Realme GT นะครับ ก็ถือว่าหนึ่งเลยที่ผมชอบคือมุมมองค่อนข้างกว้างนะครับ 2 การละลายหลังนะครับ ละลายได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถปรับความละเอียดนะครับ ความเบลอพื้นหลังได้นะครับ ว่าจะเอาเบลอมากเบลอน้อยอะไรเงี้ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เซลฟี่กล้องหน้าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองให้เพื่อนผู้หญิงลองเล่นดูเนี่ยเขาก็ค่อนข้างชอบนะครับ การมี Beauty Mode ต่างๆ ก็ทำได้เนียนพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกไว้คือ Realme GT Master เนี่ยเขาไป collab กับ Kodak นะครับในการทำฟิลเตอร์ในเครื่องนะครับ เท่าที่ไปลองถ่ายเนี่ยมันจะมีโหมดที่ชื่อว่าโหมด Street นะครับ ไปลองถ่ายมาโอเคมากๆนะครับ ภาพต่างๆ Quality เนี่ยมันจะได้แบบกึ่งๆโทนฟิล์มนิดนึงนะครับ มันมีความแบบคล้ายๆกับฟิล์มโกดักอ่ะก็เพราะว่าเขาไป co กับโกดักอะเนาะ มันก็ให้รายละเอียดที่ดีขึ้นนะครับ มีลูกเล่นต่างๆ ให้เล่นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อดีของเจ้า Realme GT Master ตัวนี้นะครับ ส่วนคุณภาพของงานวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับผมนะ ผมคิดว่ายังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ คือด้วยความที่กล้องมันไม่มี OIS อะเวลาเอามาใช้จริงๆอะกันสั่นที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ EIS อะมันทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ มันจะมีความแบบภาพเขย่าเขย่าให้เห็นอยู่บ้างนะครับ แล้วก็วิดีโอเนี่ยยังคงมีframe rate ตกอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็ไม่ได้ทำงานได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็กล้องหลังถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K 30 fps นะครับ แล้วก็กล้องหน้าถ่ายได้แค่ Full HD 30 fps นะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้นะครับ ไม่ได้เด่นเรื่องวิดีโอแต่ภาพนิ่งนี่สุดยอดนะครับ เรื่องกล้องจบไปนะครับ เรามาพูดกันต่อถึงในเรื่องของแบตเตอรี่กันต่อเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของเจ้า Realme GT Master นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 4,300 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมอะแดปเตอร์ที่แถมมาในกล่อง 65 วัตต์นะครับเป็นแบบ USB Type A to Type C นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ 65 วัตต์ตัวนี้เคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับตอนทำคลิปชาร์จ Realme GT นะครับก็อะแดปเตอร์ตัวเดียวกันนะครับกับตัวนี้แหละกับตัว GT Master มันเป็นอะแดปเตอร์ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ Realme เคลมไว้นะครับ33 นาทีนะครับ0ถึง100นะครับเร็วมากๆนะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับใช้งาน 1 วันเนี่ยเอาจริงๆนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ถึงแบบปริ่มๆนิดนึงนะครับคือแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เกือบจะอยู่ได้แบบมั่นใจอ่ะมันไม่ถึงขั้นอยู่ได้มั่นใจแต่ว่าปริ่มๆคือ 100% นะครับชักปลั๊กออกตอน 7 โมงเนี่ยเอาไปใช้ใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นกลับมาถึงบ้านเนี่ยประมาณ 6 โมงเย็นเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือประมาณ 18% นะครับก็โอเคแหละถ้าคุณไม่ได้ไปเล่นเกมเยอะมากมายนะครับมันก็เอาอยู่สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่ ส่วนเรื่องของ GPS ต่างๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมลองเอาไปนำทางด้วยมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยขี่เลาะไปเลาะมาก็ทำงานได้ดีนะครับไม่มี GPS เพี้ยนแต่อย่างใดนะครับก็จับ GPS ได้ค่อนข้างดีนะสำหรับ Snapdragon 778 ตัวนี้นะครับก็ถ้าให้สรุปเลยนะครับ Realme GT ตัวนี้นะครับเขาค่อนข้างที่จะเน้นนะครับการทำให้มันเป็นแบบมือถือสไตล์แบบ lifestyle phone นะครับ lifestyle phone ก็คือเด่นในทุกๆด้านนะคืออาจจะไม่ได้เด่นสุดไปทางใดทางหนึ่งเหมือนกับตัว GT ที่เป็นรุ่นพี่เขานะครับ GT รุ่นนั้นเนี่ยคือเขาค่อนข้างมี target ชัดเจนนะครับตัวนั้นเนี่ยคือเน้นในเรื่องของคนที่เน้น performance ก็คือเขาใส่ Snapdragon 888 มา แต่ว่าตัวเนี้ยเขาเน้นในเรื่องของความ balance นะครับจอดีนะครับ CPU ดี แต่อาจจะไม่ได้แรงขนาด 800 ซีรีส์แต่ก็ดีอะนะครับกล้องดีนะครับแต่งานวิดีโอยังไม่ได้ดีมากนักนะแบตเตอรี่ก็ไม่ได้อึดมากแต่แลกกับการชาร์จไวอันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆใน rate ราคานี้นะครับแล้วก็อยากจะเสริมนิดนึงนะครับข้อด้อยสำหรับผมนะผมคิดว่าถ้าให้พูดถึงข้อด้อยของ Realme GT Master Edition ตัวนี้นะครับผมคิดว่า1เลยนะครับลำโพงเนี่ยมันควรจะเป็นลำโพงคู่นะครับอันนี้แอบเสียดายเพราะว่าจอก็ดีอ่ะมันมาตกม้าตายที่ลำโพงอ่ะมันก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับกับอีกข้อหนึ่งนะครับข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของเลนส์หลักที่ถ้าใส่ OIS กันสั่นมาให้เนี่ยมันจะเป็นแบบสมบูรณ์อ่ะเพราะว่ามันขาด OIS อย่างเดียวเลยกล้องหลังอ่ะถ้ามันมีเนี่ยคือยอดเยี่ยมแล้วนะครับเพราะว่ามันมีโทนที่ดีมี white balance ที่ดีจูนซอฟต์แวร์มาดีแต่มันขาด OIS นะครับแค่นั้นเองนะแค่นั้นจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Realme ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้า Realme GT Master มาให้เรารีวิวกันนะครับก็ถ้าใครสนใจสินค้าของ Realme นะครับก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับหรือไปลองเล่นนะครับที่ศูนย์บริการต่างๆนะครับของ Realme ได้นะครับเขาก็มีจัด โอเปอเรเตอร์ต่างๆอยู่นะที่ซื้อเครื่องพร้อมกับโปรอะไรเงี้ยราคาก็จะลดลงไปอีกนะครับประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์และกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ